สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมารับคำท้าต่อตัวต่อพันปี Yugi-Oh กัน เดี๋ยวเราน้องที่รู้จักท้ามาครับ มันบอกว่า ยูกิโนะต่อให้ผมดูหน่อยครับว่าที่จะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับเนื่องจากว่าผมก็เป็นคนเคยต่อ figure ต่อโมเดลต่ออะไรพวกนี้มาก่อนเนาะผมก็ไปแอบส่องชาวบ้านมานิดนึงเขาต่อกันเนี่ย6-8 ชั่วโมงเลยทีเดียว อาจจะเป็นคลิปที่ผมใช้เวลาในการถ่ายยาวนานที่สุดก็ได้ วันนี้ไม่จบก็ต่อพรุ่งนี้ต่ออีกหนึ่งคลิปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แพ้แล้วนี่ครับผมก็คือกล่องตัวต่อพันปีนะครับในการ์ตูนเรื่อง Yugi-Oh สมัยตอนเด็กน้องรุ่น gen เราก็ให้ พวกการ์ดเกมนี้ไม่กี่อย่างก็ หนึ่งในการ์ดเกมที่โคตรดังและโคตรฮิตที่สุดครับก็คือตัวต่อพันปีนั่นเองนะครับไม่ใช่ก็คือการ์ด yugi นั่นเองนะครับผมส่วนอันเนี้ย ผมชอบครับเพราะว่ามีตั้งแต่สมัยพระเอกภาคหนึ่งใช้ตอนที่มันเป็นมุโต yugi ร่างเด็กแล้วก็ใช้ไปเสร็จปั๊บก็จะเป็นร่างฟาโรห์ฮะอันนั้นก็จะ ดูดีมากเผื่อผมจะใส่ yugi แล้วผมจะกลายมีร่างฟาโรห์บ้างเดี๋ยวจะหล่อขึ้นกว่านี้อีกครับก็ด้านหน้ากล่องก็จะเป็น Ultimate Gear Millennium Puzzle นะครับผมก็คือตัวต่อพันปีนั่นเองเขาบอกว่าความพิเศษของตัวต่อพันปีชิ้นเนี้ยซึ่งมันไม่เหมือนกับโมเดลอย่างอื่นซึ่งอันอื่นจะมีคู่มือใช่ไหมอันเนี้ยผมบอกเลยว่า ด้านในไม่มีคู่มือนะครับไอ้นี่ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ครับมันแค่บอกวิธีการประกบเฉยๆว่าอะไรประกบกับอะไรแต่มันไม่บอกวิธีการต่อนะ1 2เอ้ยไม่เยอะไม่เยอะมีแค่นี้เอง หมดแล้วก็ต่อกัน6ชั่วโมงจริงเหรอวะ แค่นี้เองนะน้อยกว่ากันดั้มอีกผมเคยต่อกันดั้มมาก่อนไม่กล้าบอกว่ามันไม่ยาก กลัวมันแป๊กขึ้นมาแล้วมัน ขืนเดี๋ยวผมจะจับเวลาครับแล้วลองต่อเดี๋ยวผมจะเอา iPad มาตั้งแล้วจับเวลาเลยมาเดี๋ยวเราเริ่มลงมือตัดกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมีทั้งหมดจำนวน33ชิ้นนะซึ่งวิธีประกอบเจ้า33ชิ้นนี้เข้าด้วยกันมันไม่มีนะครับ ก็หมายความว่าเราก็แค่เอา part ทั้งหมดเนี่ยมาประกอบเป็นชิ้นส่วน33ชิ้นแล้วก็ประกอบเองครับให้มันมาเป็นรูปตัวต่อพันปีให้ได้เราจะดูว่าตัวผมร่างมืดนี้จะออกมาหรือเปล่าตัวฉันอีกคนนายอยู่ไหนเราจะไปตามหากันดีกว่าครับไปตามนะครับ3 2 1ไปครับ มา เขาบอกว่ามันจะไปยากตอน33ชิ้นนะ ตอนตัด part เนี่ยแหละคือส่วนที่ต้องระวังนะครับ ตัดพลาดคือเจ๊งเลยนะตรงนี้เห็นไหม ต้องใช้คัตเตอร์เล็มออกอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยตรงเนี้ยบางอันมันไม่เนียนต้องคัตเตอร์ต้องมากรีดอีกทีหนึ่งเพื่อให้ มันเนียนตัวตรงเนี้ยเป็นรอยพลาสติกยังไงก็ถ้าปกติคนทำโมเดล figure เขาจะไปพ่นสีทับกันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็แก้อะไรไม่ได้อันนี้ก็เอาทำวิธีแค่ คัตเตอร์เล็มครับ มือสมัครเล่นนะฮะ นี่ฟอร์มนี้แน่นอนฮะ แล้วก็เอานี้ เสียบลงไปครับ นี่มันเป็นแบบชิ้นๆตัวต่อ4ครับทำกี่นาทีแล้วอะ4แล้ว
12 นาทีครึ่งค่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยคือตัวพลาสติกอะที่มันทำออกมาจากกล่องอะไม่เหมือนของกันดั้มนะอันนี้คือบางตรง หนามากเลยอะทำไมถึงคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาครับรู้ไหมว่าการต่อ figure หรือต่อโมเดลเนี่ยมันนานมากเลยนะ และนี่คือคอนเทนต์ต่อจากเวลาปกติผมทำกันดั้มตัวหนึ่งที่เคยประกอบนะผมประกอบเป็นวันเลยนะไม่เคยแบบมานั่งจับเวลาเลยว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะทำไมถึงต้องมีคอนเทนต์นี้ขึ้นมาครับผม ตากล้องบอกได้ไหมครับ
ช่องอื่นค่ะ เห็นคนอื่นเขาจับเวลา
พอเห็นคนอื่นเขาจับเวลาก็เลยอยากให้เดือดร้อนบ้างอย่างนี้หรอ
เออ
อยู่ดีๆไม่ว่าดีอยากให้ผมเดือดร้อน
หาทำไง
หาทำตอนที่มันออกมาแรกๆไลฟ์ต่อตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะต่อให้เสร็จภายในวันเดียว กลายเป็นว่าเขาไลฟ์2วันฮะเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ8ชั่วโมงมั้ง ผมจะพยายามทำให้ ดีกว่า8ชั่วโมงนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับ33ครับนี่ในตาพันปีครบแล้ว1ชั่วโมง2นาทีนะครับผมเสร็จกับการตัดแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดทั้งสิ้นครบเรียบร้อยครับนี่คือตัวต่อพันปีทั้งหมด33ชิ้นนะครับผม คือมันจะมีภายในอยู่อีก33ชิ้นผมไม่รู้ว่าภายในมีอะไรบ้างนะอุ้ยซึ่งมันยากที่ภายในครับแต่ว่ามาต่อเสร็จปั๊บมันรู้สึกเลยว่ามันแน่นแล้วมันแบบเข้าล็อกพอดีเลยคือถามว่ายากไหม ยากไหนไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นตัวออกเฉียงๆนิดนึงด้วย เพื่อมาให้มัน slope ลงครับหาฮะอันนี้เปล่า เรียบๆแบนๆเฉียงๆ slope ลง ขนาดประมาณแบบพอดิบพอดี ไม่ใช่ว่ะ คือมันแตกต่างจากการต่อกันดั้มกันดั้มคือต่อทีละชิ้นมาประกอบกันใช่ปะอันนี้คือมันต่อเสร็จปั๊บเราต้องรื้อใหม่ แบบ ทั้งยวงอ่ะเพื่อให้เอาชิ้นชิ้นเดียวเข้าล็อกนี่แหละคือความยากของมันฮะซึ่งคุณต้องจดจำ part ทั้งหมดที่คุณประกอบไปแล้วด้วย ได้แล้วครับผมก็ต่อมา part ด้านหน้าของไอตัว จิ๊กซอว์พันปีฮะไอจิ๊กซอว์
ตัวต่อพันปี
ตัวต่อพันปีครับโอ้
เบอร์ไปหมด
เริ่มเบลอแล้วนี่คือด้านหน้าของตัวต่อพันปีนะครับผมก็ได้ด้านหน้าแล้วแต่คาดว่า น่าจะต้องรื้อนะผมดูจากการต่อของมันผมว่าคาดว่าน่าจะต้องรื้อนะอันนี้คือข้างหน้าคือแค่เนี้ย ใส่เข้าไปโป๊ะเลย แต่คิดว่าน่าต้องรื้อผมก็คิดว่าน่าจะมีตัวล็อกกับมันอะไรอีกแน่เลย คือผมจำใจแล้วล่ะเนี่ยดูจากข้างๆแล้วผมว่าผมต้องรื้อข้างๆอีก น่าจะโดนอีกเยอะ โอเคสู้ต่อโว้ย ไป ว่าอาจจะเป็นฟาโรห์เมื่อชาติที่แล้วฮะตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งฮะ ฟาโรห์ยังไม่เต็มครับตอนนี้ใกล้หลับแล้วพอหลับอาจจะตื่นต่อได้เลยก็ได้นะเว้ยพอผมหลับปั๊บ ตัวฉันอีกคนนายมาแล้วใช่ไหม โอ้ย ยากเว้ยเอาจริง คือมันเหมือนจะเสร็จแล้วนะจริงๆมันแบบมาสวยมากผมว่าอันนี้จะเป็นตัว keyword ตัวสุดท้ายเลยดันโบรคือตัวจบซึ่งมันคือตัวจบไง แต่ตอนนี้มันยังไม่จบ ไปต่อครับผมรู้องค์ประกอบมันละ แต่ประเด็นก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็นไอเดือยนี้ไหม เดือยเจ้าปัญหาครับมันตรงนี้แหย่ไม่ลงมาดูนี่แล้วเดือยชิ้นนี้จะแหย่ยังไง แม่งต้องแงะออกหมดเลย2 ชั่วโมง 20ได้เดี๋ยวผมลองวางเฉยๆองค์ประกอบผมว่าผมน่าจะเสร็จละสู้ครับ
สุดท้าย ไม่ใช่สุดท้ายเหลือหนึ่งชิ้นอ่ะ
ไม่เหลือญี่ปุ่นไม่ทำเกิน สภาพคือตอนนี้ มันผ่านมาแล้วหลายชั่วโมงมากครับแล้วมันใช้สมองตลอดก็เหนื่อยครับแต่มัน ข้างในอ่ะต้องมีชิ้นหนึ่งฮะชิ้นนี้แน่นอนฮะถ้าผมไม่ประกอบชิ้นนี้เนี่ยผมว่าที่เขาเหลือกันเขาน่าจะเหลือชิ้นนี้กัน
แกน
มันคือแกน นึกออกไหมมันคือแกนเพื่อทำให้ดามไอ้พวกเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างดามไว้ ผมกำลังหาว่ามันใส่ยังไง ข้างในมันมีรูเห็นไหม ตรงเนี้ยเป็นอย่างนี้แล้วส่วนอันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นตัวปิด ผมเจอตัวกลางแล้วอันนี้คือแกนนะแกนตัวต่อพันปีมันคือกุญแจไขสุสานฟาโรห์ครับใช่ผมมันคือแกนแต่ผมไม่กำลังคิดอยู่ว่ามันแกนยังไง มันคือจริงมันจริงๆผมว่าเขาน่าจะหมายถึงกุญแจในตัวต่อพันปีครับตัวนี้คือกุญแจเลยจริงถ้าเกิดมีโอกาสแกะแล้วประกอบใหม่ผมจะทาพ่นสีมันเป็นสีดำ เรียบร้อยสวยงามรู้สึกเลยว่า
แน่นหนามั่นคง
แน่นหนาขึ้นตรงกลางมันหลวมๆมันก็โยกได้อยู่ดีนี่หว่า คือตอนนี้ประสบปัญหาครับหาตัวกุญแจผมไม่รู้ว่า ล็อกมันอยู่ไหน ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมก็ต้องรื้อหลายรอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย รื้อจนรู้สึกว่า ถ้าให้ประกอบใหม่น่า จะเร็วละ แต่คิดว่าน่าจะรอบนี้น่าจะจบละ ผมต่อจริงๆผมต่อเสร็จแล้วนะครับแล้วมันเหลืออันนี้อันสุดท้ายนะครับซึ่งผมเพิ่งเจอว่า มันต้องวางใส่ไว้ข้างในเว้ยเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันละประเด็นคือเดือยตรงเนี้ย มันอยู่ล่างสุดอีกแล้ว อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแล้วว่ารื้อรอบที่เท่าไหร่คือถ้าเกิดคน ดูอยู่ก็ฝากนับด้วยนะครับ ผมก็ขอทำการ รื้อก่อนนะครับ
โอเค ครบผมคิดว่าเดือยน่าจะครบหมด เดี๋ยวก่อนนี่คือกุญแจ นี่คือกุญแจสำหรับผมมันคือกุญแจคนอื่นเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่สำหรับผมอ่ะมันคือกุญแจ มันคือกุญแจ เอากุญแจไปลงด้วยดันแรงไป ตายละ อ่ะได้ละลงละถ้าเกิดนั่งไลฟ์ต่อทีนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอาจจะไม่ได้อ่านแชทเลยครับเป็นไปได้สูงมากคือ
หัวร้อนด้วย
ง่วงด้วยเหนื่อยด้วยจริงๆมันเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเอาเรื่องคือเราต้องคิดต้องจำ จดจำรูปร่างรูปทรงของมันเกือบทั้งหมดเลยครับ ถึงแม้เราจะจำได้ก็จริงแต่แบบ ต่อใหม่แต่ละทีก็มีปัญหาตลอดเลยนะ
คือประเด็นคือความยากของมันอยู่ที่เราต่อนานมากๆครับพอต่อนานๆเข้าเนี่ย เริ่มเบลอเริ่มมึนเริ่มอะไรหลายๆอย่างครับอาการแทรกซ้อนเริ่มเยอะนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ผมก็ เริ่มมีอาการมาพักหนึ่งแล้วว่าเหนื่อยครับมันล้าเหนื่อยสะสม
นี่อยู่ตรงนี้แน่ๆอ่ะ ชิ้นหน้าอยู่นี่โอเคโอเคชัวร์ปั๊บ ดูนะจบงานครับปึ๊บปึ๊บ มันไม่นะข้างหน้ามันเด้งออกไป ข้างหน้ามันเด้งตายละข้างหน้ามันเด้ง อ่ะกลับมาละกลับมาละกลับมาละ อ่ะจบงาน ต้องระวังระวังนิดนึงโอเค ตัวนี้เสียบที่หลัง เพราะตัวนี้เป็นตัวปิดฝาข้างครับตัวนี้เป็นตัวเดือยปึ๊บนี่ดู finish แน่นอนแน่นอน บางทีมองมุมนู้นแล้วผมไม่เห็นแล้วมันต่อไม่ได้ อุ้ย
เอ้ยเสร็จแล้ว ตัวต่อสุดท้าย เสร็จแล้วเอ้ยเสร็จดืน หรืออยู่หลายรอบมากแต่ก็เสร็จสักทีนะครับผมเป็นการต่อที่แบบโอ้ลืมหยุดเวลา ปึ๊บ3 ชั่วโมง51นะครับผมก็เกือบ4เนาะตามที่แบบเดาๆไว้ก็น่าจะประมาณ4ชั่วโมงครับก็เบ็ดเสร็จอยู่ที่3 ชั่วโมง51 นาทีถ้าเกิดตัดเวลา
แกะออกจากกล่อง
แกะออกจาก กล่องแล้วก็ ตัดอุปกรณ์ประกอบประมาณชั่วโมง2 นาทีก็ผมก็จะอยู่ประมาณที่2 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ3 ชั่วโมงนะครับเสร็จนะจริงๆรื้อเยอะมากเลยนะก็เหนื่อยอยู่ครับเสร็จนะมันอยู่แบบอยู่เลยนะ
มีญี่ปุ่นทำเกินไหม
ไม่มีญี่ปุ่นทำเกินครับ ใช้ครบทุกชิ้นจริงๆครับจริงๆแล้วภายในอ่ะมันมีตัวกิมมิคซ่อนอยู่เยอะมาก เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมกับตัวต่อพันปีที่เขาว่าต่อยากนักยากหนาโอเคครับเชื่อครับว่ายาก ยากจริงยากจริงแต่ก็สนุกครับเป็น4 ชั่วโมงที่ได้ใช้ความคิดได้ใช้อะไรเยอะมากครับจริงๆแล้ว มันเกิดจากว่า เราไม่รู้ว่าตัวไหนมันอยู่ตรงไหนเราก็ต่อไปหรือต่อใหม่ต่อไปหรือต่อใหม่ตั้งแต่โครงสร้างฐานเลยยัน ภายในนะมันไม่มี คู่มือให้อันนี้คือต่อมั่วนะจนมันเป็นรูปเป็นร่างได้ครับก็คือมีรูปในใจแล้วก็จำชิ้นส่วนเอาแล้วก็รื้อประกอบรื้อประกอบเรื่อยๆจนเสร็จครับผมส่วนฉันอีกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ